ข้อ 1 จงหาความหมายของสมการนี้นะครับคำว่าสมการนี้คืออะไร ตามโจทย์ก็คือ y เท่ากับ a บวก b คูณด้วย x การที่เราจะ เรียนบัญชีแล้วพบสมการนี้ได้เนี่ยก็จะต้องอยู่ในวิชาการบัญชีต้นทุน2นะฮะการบัญชีต้นทุน2ในบทแรกเนี่ยจะพูดถึงการคำนวณหาต้นทุนรวมนะฮะนี่ก็คือสมการต้นทุนรวมนั่นเองนะฮะในการที่เราจะคำนวณหาต้นทุนรวมได้นั้นก็คือการที่เราจะนำต้นทุนคงที่มาบวกกับต้นทุนผันแปรเอามาบวกกันแล้วก็คือต้นทุนรวมนี่ก็คือสมการของการหาต้นทุนรวมนะฮะ ต้นทุน รวม เท่ากับ ต้นทุน คงที่ บวก ต้นทุน ผันแปร เนี่ยนะครับ การที่เราจะหาต้นทุน รวมได้นั้นก็เอาต้นทุนที่บวกด้วยต้นทุนผันแปรเท่านั้นเองนะฮะ สัญลักษณ์ของมันก็คือ y คือต้นทุนรวมครับ ต้นทุนทั้งหมดที่ใช้นั่นเองนะฮะ A ก็คือต้นทุนคงที่ ต้นทุนคงที่ก็คือจำนวนเงินที่การต้องจ่ายไปนะฮะโดยจ่ายอย่างนี้ทุกๆเดือนทุกๆงวดเลยโดยไม่สนใจที่ปริมาณกิจกรรมว่าจะใช้มากหรือใช้น้อยนะฮะจ่ายเท่าเดิมไม่ว่าจะใช้มากหรือใช้น้อยก็ยังคงจ่ายเท่าเดิมเราก็เลยเรียกว่าต้นทุนคงที่นะครับเช่นพวกค่าเสื่อมราคาหรือเงินเดือนหัวหน้าคุมคนงานนะฮะที่ต้องจ่ายฟิกทุกๆเดือนเลยนะฮะ ต่อไปนะฮะในส่วนของต้นทุนผันแปร ในส่วนของต้นทุนผันแปรเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าต้นทุนผันแปรนั้นมันผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรมที่เราใช้ในการผลิตถ้าเราใช้กิจกรรมมากก็มีต้นทุนผันแปรมากถ้าเราใช้กิจกรรมน้อยก็มีต้นทุนผันแปรน้อยดังนั้นการที่เราจะคำนวณหาต้นทุนผันแปรได้นั้นเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากปัจจัย2ตัวครับก็คือ ต้นทุน ผันแปร ต่อหน่วย ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยเนี่ยนะครับมันจะ เป็นราคาเท่านี้ตลอดไปนะฮะต่อหน่วยนั้นเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ที่มันจะทำให้ต้นทุนผันแปรนั้นมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้นั้นเนี่ยก็คือการนำต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะฮะคูณด้วยกิจกรรมครับ กิจกรรมนั้นอาจจะหมายถึง ชั่วโมงเครื่องจักร หรือชั่วโมงแรงงานทางตรงพวกนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างสำหรับกิจกรรมนะฮะถ้าเราใช้ จำนวนชั่วโมงมากก็มีต้นทุนมากนะฮะถ้าใช้ ชั่วโมงน้อยก็มีต้นทุนผันแปรน้อยเพราะว่าต้นทุนผันแปรจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงนั้นมันเกิดจากกิจกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนั้นจะยังคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อนำมันมาคูณกันก็กลายเป็นต้นทุนผันแปรนั่นเองนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดถามว่า B คืออะไร B ตามสมการนี้นะครับ B ก็คือต้นทุนผันแปรต่อหน่วยครับ ส่วน x คืออะไร x ก็คือกิจกรรมนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของสมการตามที่โจทย์ถามนะครับ คราวนี้เราก็ กลับมาที่ ช้อยนะครับ ก็คือให้เราดูว่าสัญลักษณ์ที่ช้อยให้มานั้น ช้อยไหนถูกที่สุดนะครับมาดูตัวแรกนะครับข้อกอไก่ A คือต้นทุนต่อหน่วย A ไม่ใช่ต้นทุนต่อหน่วย A คือต้นทุนที่ดังนั้นข้อกอไก่ผิด ข้อขอ B คือต้นทุนผันแปรต่อหน่วย B คือต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ข้อขอไข่ถูกนะครับ ข้อคอควาย x คือต้นทุนคงที่ต่อหน่วย x คือกิจกรรมนะฮะดังนั้นข้อคอควายผิด และข้ององู y คือปริมาณการผลิต y ไม่ใช่ปริมาณการผลิตนะครับ y คือต้นทุนรวมนะฮะดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อขอไข่นะครับ B คือต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะครับข้อนี้เนี่ยเราจะตอบได้ก็คือเราจะต้องทราบก่อนว่าสมการนี้เนี่ยมันคือ อะไรนะครับเราถึงต้องตอบได้นะฮะถ้าเกิดเราไม่ทราบว่าสมการนี้คืออะไรก็ไม่มีทางทำได้นะฮะมันจะต้องอยู่ในวิชาการบัญชีต้นทุน2นะฮะเราต้องอ่านตรงนั้นเราถึงจะเจอข้อสอบนะฮะเราถึงจะทำได้นะฮะ คราวนี้ผมขออธิบายเพิ่มขึ้นนะฮะขยายความให้ฟังกันนะครับ ผมก็จะ เขียนกราฟประกอบนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับ กราฟก็มันจะมีแกนตั้งกับแกนนอนนะฮะแกนตั้งก็คือต้นทุน เป็นตัวเงินนะครับ ส่วนแกนนอนก็คือกิจกรรมที่ใช้ ในการที่เราจะคำนวณหาต้นทุนรวมเนี่ยก็คือ y เนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องเขียนสมการ อย่างนี้ขึ้นมาแล้วผมก็อาจจะเขียนกราฟประกอบด้วยนะฮะ นี่ก็คือตัวเงินนะฮะเป็นต้นทุน ส่วนกิจกรรมก็อาจจะหมายถึงชั่วโมงเครื่องจักรก็ได้นะฮะเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้คือศูนย์ ในการคำนวณต้นทุนรวมเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีต้นทุนที่ต้องจ่ายอย่างแน่นอนเลยนะฮะและก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณกิจกรรมด้วยดังนั้นในส่วนของต้นทุนที่นะฮะผมจะสมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ เมื่อมันไม่เปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณกิจกรรมดังนั้นมันก็จะเป็นเส้นแกนนอนขนานกับกิจกรรมนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ ในส่วนของต้นทุนที่นะครับ ส่วนต้นผันแปรเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณกิจกรรม และมันจะต้องเป็นตัวเลขที่คำนวณตั้งแต่ ต้นทุนคงที่ขึ้นไปดังนั้น ในส่วนของต้นทุนผันแปรนั้นนะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่จุดที่เป็นต้นทุนคงที่ขึ้นไปนะฮะ และเมื่อมันเปลี่ยนไปตามปริมาณกิจกรรมมันก็จะไม่เป็นแนวนอนมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ คราวนี้ ช่วงห่างระหว่างตรงนี้เนี่ย ช่วงห่างระหว่างนี้นะฮะเราก็รู้ว่าที่มันเป็นตรงนี้ได้เนี่ยมันก็เกิดจาก ต้นทุนคงที่นั่นเองนะฮะ ที่มันไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นช่วงห่างตรงนี้คือต้นทุนคงที่ ส่วนช่วงห่างตรงนี้นะฮะเนี่ย ตัวนี้ก็คือต้นทุน ผันแปร เป็นอย่างนี้นะฮะ ผมจะสมมุติตัวอย่างแล้วกันนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะฮะสมมุติว่าเป็นการคำนวณต้นทุนรวมของการใช้โทรศัพท์บ้านนะฮะ เราคงเข้าใจกันว่าในการใช้โทรศัพท์บ้านเนี่ยจะมี ค่าเช่าหมายเลขเนี่ยฮะที่ต้องจ่ายทุกๆเดือนเลยแม้จะไม่โทรศัพท์เนี่ยประมาณ100บาทนะฮะดังนั้นเมื่อเราต้องจ่ายทุกๆเดือนเลยแม้จะโทรหรือไม่โทรก็ตามมันถือเป็นต้นทุนคงที่นะฮะเพราะว่าจะต้องจ่ายแม้กิจกรรมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจะต้องจ่ายเท่าเดิมนะฮะถือเป็นต้นทุนคงที่ดังนั้นถ้าเกิดจะมาเขียนในกราฟก็คือ ต้นทุนคงที่คือ100บาทดังนั้นเส้นตรงนี้นะฮะ ช่วงห่างตรงนี้ ก็คือตัวนี้คือ100บาทนั่นเอง เพราะว่า มันเป็นต้นทุนคงที่นะฮะ จะใช้มากใช้น้อยยังไงก็ต้องจ่าย100มันก็เลยเป็นต้นทุนคงที่ที่100บาทนะฮะ ส่วนต้นทุนผันแปรเนี่ยมันก็คือผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรมนะฮะ เช่นค่าโทรศัพท์บ้านนะฮะเวลาเราโทรออกเนี่ยฮะคิดครั้งละ3บาทนะฮะสมมุติว่าในเดือนนั้นเนี่ยที่บ้าน โทรออก10ครั้ง ดังนั้นไอ้ตรงนี้แหละฮะต้นทุนผันแปรเนี่ยมันก็คือการนำ ราคาต่อหน่วยก็คือ3บาทต่อครั้งที่โทรออก คูณด้วย10ครั้ง นะฮะดังนั้นตรงนี้ นะฮะ ก็คือ30บาทนั่นเอง30บาทเนี่ยตรงนี้ก็คือต้นทุน ผันแปร ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดแทนค่าในสมการนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะตามที่ผมบอกไปเนี่ยว่าสมการต้นทุนรวมเนี่ย มันทำอย่างนี้ ตัว y เรายังไม่ทราบเพราะยังไม่รู้ว่าต้นทุนรวมที่เราต้องจ่ายนั้นเท่ากับเท่าไหร่ A เนี่ยเราบอกว่าเป็นต้นทุนคงที่ต้นทุนคงที่ก็คือ100ก็แทนค่าไปที่100เนี่ยครับ ต้องจ่ายแน่ๆเลยทุกๆเดือนนะฮะ B คือต้นทุนต่อหน่วยนะฮะก็คือโทรออกครั้งละ3บาทตรงนี้ก็คือ3ครับ ส่วน X คือกิจกรรม โทรออกไป10ครั้งก็คูณด้วย10ดังนั้นถ้าเกิดถามว่า ต้นทุนรวมในการใช้โทรศัพท์บ้านเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้แล้วนะครับต้นทุนรวมก็คือ10คูณ3เป็น30 30บวก100ก็เป็น130ดังนั้นต้นทุนรวมของการใช้โทรศัพท์บ้านในเดือนนี้ที่โทรออก10ครั้งก็คือ130บาทนั่นเองนะครับ